ครับ draft เริ่มแรกมาเป็นคุณน้องหวานเย็นนะครับ
อ่ะ
เตรียม draft ก่อน
เริ่มแล้วฮะหวานเย็นเอาทางด้านของแพนด้าไฟมาครับ เอเบอร์สปิริตนะ แล้วเฟโล
เป็นกริมครับเป็นกริมแล้วก็เป็นบาบาโร่ครับ
นะฮะ สองตัวแรกที่จับเอาตัวเลือดเยอะไปก่อนเลยนะฮะตัวแทงกับหนึ่งตัวนี้เป็นตัวเวทแต่ว่าเลือดเยอะฮะ เล่นสายถึกครับมาดูว่าหวานเย็นจะแก้เกมยังไงหวานเย็นจัดแก๊งแพนด้ามาครับผมนะฮะไฟน้ำแข็งนะหรือไฟแอนไอเอามาสองตัวครับ เวลาเหลือประมาณแปดวิฮะรีบกดนะฮะต้องตีหน่อยฮะนะ
เป็นเกเบรียลมาครับ
เบี้ยวเหรอ อ๋อหวานเย็นจะเอาตัวอะไรมาไอ้อาราเบล ตัวที่สามครับ จับเป็นนั่นของอัลติเมทนะ อัลติเมท เอาตัวแท้งมาสองตัวนะแล้วก็เอาตัวล้วงไปหนึ่งตัวครับ นะฮะ ทางด้านของเอ่อ หวานเย็นเนี่ยเอาตัวล้วงมาหนึ่งตัวแล้วตัวดิซิเบิลมาหนึ่งตัว นะแล้วจับเป็นทางด้านของนัวมาครับนะเป็นตัว damage ระยะไกลนะฮะอาศัยการยิงธนูน้ำแข็งนะฮะ อย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะ นะ แล้วก็โอ้เลือกครบแล้วนะครับก็จับเป็นเซนทอร์มาเหมือนกันนะตัวแท้งแล้วก็จับทางด้านของไลออนนะหรือโอเชอร์ครับเอามาคอยเบรกเกมนะมีทั้งเฮกนะมีทั้ง
กลายเป็นบาบาโร่
stun นะนอกจากนี้ ulti ก็แรงครับ นะครับ เกมเดียวรู้ผลมันตื่นเต้นนะฮะ แล้วก็เลือกครบมาแล้วดาวสุดท้ายเป็นเรื่องทีเอครับ มาลุ้นกันครับรอบชิงชนะเลิศนะฮะ final รอบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะครับ มาเปิดเกมครับ ก็กลางโลกไว้เลยก่อนเลยครับนะโดยมีจิกเข้าไป ผัดกันคนละทีฮะจังหวะนี้ต้องรอ skill ใครจะได้ก่อนแล้วอุเทอร์จับยกเข้ามาครับ skill ได้สวยกราเบลกำลังจะ skill แต่ว่าโดนขึงไว้ก่อนแล้วขึงกันหมู่เลยครับ เนี่ยแล้วตัวแรกครับเห็นเลือดหวานๆอยู่จะเป็นยังไงครับได้ไหมแล้วโอ้โหไปแล้วครับอัลติเมทนะเขาไปล้วงแล้วไปแพนด้าใส่ฟ้าล้วงถึงข้างหลังจัดการดองจัดการนัวก่อนครับเข้ามาจัดการนัวนัวยังไม่ตายนัว skill ได้ครับแล้วสายกระสุนไปเซ็นเขากระโดดเข้ามา stun หน้าเพื่อนกับอูโต้เข้ามาช็อตจังหวะนี้ครับโอ้เกือบตายได้เหมือนกันแล้วก็แพนด้าว่ายังไงแยกลาออกมาสามลาครับกาเบรียลมาครับของ skill เข้าไปหนึ่งทีฮะตอนนี้เซ็นทอตายไปอูโต้ตายไปตอนนี้เหลือสามครับเหลือสามต่อสี่ฮะสามต่อสี่ครับแล้วแยกลาเข้ามาแพนด้าเข้ามาลัวเลยล้วงข้างหลังนัว เจอตัวพวกแพนด้าข้างหลังตัวกันอยู่แล้วเอเข้ามาแยกล่างแล้วดูกันจากไปครับแล้ว จังหวะนี้เหลือตัวเดียวจะได้ไหมครับหนึ่งต่อ สามฮะหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสามแยกล่างเข้ามาว่าได้ไหมได้ไหมการเกาะแล้วก็สามต่อหนึ่งจะไหวไหมครับโอ้โหยังไม่ได้ครับยังไม่ได้มาลวงฮะ ย้อนยังไงครับโอ้โหแล้ว ไหวครับโอ้โห
แม่เจ้า โอ้โหเก็บเกมแรกไปได้ก่อนครับ
นะ
โอ้โหรับไปโลครับ
ตื่นเต้นจริงฮะ
โอ้โหมันจริงๆครับ
ครับ
เอาละครับราฟาเอโลด้านบนครับมาเป็นไคโนแล้วก็โรโก้นะครับ แบบนี้จะเห็นไฟนอลปิดเกมหรือเปล่า
ครับ จะไปว่าไง
คุณน้องหวานเย็นครับเลือกมาเป็นวินเซนต์เมมกรินแล้วก็เป็นนัวนะครับครับมาเป็นเป็นไฟนอลจริงด้วยครับราฟาเอโลไฟนอลนะไฟนอล เป็นไฟนอลไฟน้ำแข็งแล้วก็สายฟ้าครบเลยครับลองจับตาดูครับ รอบที่สองนะครับ เกม Dot Arena รอบชิงครับ
มาครับ จังหวะนี้โดนทางแต่ครับ บล็อกไว้ก่อนไม่สโลว์ฮะไม่เข้ามาใส่มาไกลทีเดียวแล้ว อืมเอาดูเลยเข้ามาครับทีเอเนี่ย แล้วแพนด้าเข้ามารวมข้างหลังเนี่ยจัดการให้เราจัดการได้แล้วมาแล้วสองตัวครับเข้ามาไอ้เมจกับทางด้านฟอนต์ที่เขามาลงมาแล้วสองตัวแล้วไซมอนกำลังสกิลอยู่นะฮะนี่ฮะ มาครับผมแล้วจับยกเข้ามาในเทอร์โบครับผม โอ้โห เราไปได้ของคนชีวิตครับ อยู่ไหนอ่ะพอผลิตหลวงเข้ามาจะตายแล้วตรงนี้ แล้วเอ็มเบอร์กลางไฟมาครับมองได้มามีเซนใส่ของตีให้ตัวเองครับมาตีเอาไม่คุยครับแล้วไซมอนกลางสกิลครับ นะฮะ เหลืออยู่สองตัวครับโอ้โหตรงนี้ฮะ ได้ไหมครับสองตัวแล้วก็ไม่ลงที่ครับเจอสามต่อหนึ่งครับโอ้โหแล้วแชมป์ไม่ อีกนิดนึงได้ไหมลงจะได้ไหมครับโอ้โหเนี่ยยังไงยังสู้อยู่นะแต่ว่าตอนนี้อย่างนี้ก็เหมือนกันครับเป็นที่ยังแย่อยู่นะฮะที่เอายังแย่อยู่ครับโอ้โหไซมอนกลางสกิลแล้ว นะ แต่ว่าโอ้โหเรียบร้อยครับ สุดยอดนะก็จบเกมนะก็
ได้สิทธิ์ไปแข่ง Dot หน้าเลยนะครับไม่ได้เชียร์นะครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึง รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
ตื่นเต้นครับ
ขอถ้าดีใจแบบเออดีใจแค่นี้เหรอ เจอกันครับ
สุดยอดครับแชมป์ของวันนี้ครับคุณราฟาเอโลครับสุดยอดขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ครับโอเคก็แชมป์ของเรานะโอเค
แล้วก็มอบแชร์ให้เพื่อนๆหน่อยครับ อ่าตอนนี้จับมาได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ฟรีครับเซิร์ฟเวอร์ฟรี หนึ่งห้าสามสองห้าโอ้ย
มาได้ ทำกันได้
มอบโชคให้เพื่อนแล้ว
โอเคฮะ
โอเคความมันอย่างนี้ Dot Arena ยังไม่จบครับพรุ่งนี้ยังมีอีกวันนะครับกับ Dot Arena Master นะครับ